ท่านผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย ในการบรรยายครั้งที่แล้วมา ได้กล่าวถึงลักษณะ ของบุคคลที่ควรถูกจัดไว้ในฐานะเป็นชาวต่างประเทศต่อพุทธศาสนา คือยังเป็นผู้ที่จับฉวยเอาใจความของ พุทธศาสนาที่แท้จริงไม่ได้ ทั้งที่ได้ลูบคลำพุทธศาสนามาตลอดเวลา หรือหลายชั่วบรรพบุรุษมาแล้วก็ตาม มีผลทำให้เกิดการถือพุทธศาสนาอย่างเถนกองบาป มีลักษณะเป็นศีลัพพตปรามาสคือความงมงาย ไร้เหตุผล ในการศึกษาและการปฏิบัติของตน เป็นโทษเกิดมาจากการที่ จับเอาใจความของพุทธศาสนาไม่ได้ หรือจับผิด ตัว ผิดแนว เป็นเหตุให้เกิด การกระทำที่น่าสมเพชหรือน่าหัวเราะ ไปถูกกระพี้ของพุทธศาสนาเช่นว่าต้องเป็นนักเสพผักจึงจะเป็นพุทธบริษัทได้ หรือต้องมีศาลพระภูมิไว้ไหว้ไว้บูชาจึงจะเป็นพุทธบริษัทได้ หรือบางพวกไปไกลจนถึงกับว่าต้องเรียน พระไตรปิฎกให้จบให้สิ้น จึงจะจับใจความของพุทธศาสนาได้ มิฉะนั้นก็ไม่มีทางที่จะปฏิบัติพุทธศาสนา และในการบรรยาย ครั้งนั้นได้ชี้ให้เห็นว่า สิ่งที่ต้องการอย่างจำเป็นที่สุด ก็คือความเจนจัดต่อชีวิต ของมนุษย์ นั่นเอง คือมองเห็นความทุกข์ หรือสภาพที่ชีวิตนี้ มีความทุกข์ อยู่อย่างไร จนเกิดความเบื่อหน่ายระอาต่อสภาพเช่นนั้น ต้องการจะเอาชนะให้ได้ ข้อนี้เรียกว่าต้นทุนที่สำคัญที่สุด ในการที่จะศึกษาพระพุทธศาสนา ผู้ใดไม่มีต้นทุนชนิดนี้ แม้จะไปเรียนให้จบพระไตรปิฎก ก็ไม่สามารถจะ จับฉวนเอาใจความของพุทธศาสนาได้ หรือบรรลุธรรมได้ ยิ่งกว่านั้นอีก แม้จะเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า และรับพระพุทธโอวาทจากพระองค์โดยตรง ก็หาอาจจะเข้าใจได้ไม่ เหมือนคนเป็นอันมาก ที่ได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็กลับมามือเปล่าอยู่นั่นเอง แม้เดินสวนทางกันไปกันมากับพระพุทธเจ้า ก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไร ทั้งนี้ เป็นเพราะขาดต้นทุน ที่สำคัญ ดังที่กล่าวมาแล้ว ซึ่งสรุปเรียกสั้นๆว่าความเจนจัด ในชีวิตของตนเอง ในแง่ที่เกี่ยวกับความทุกข์ สำหรับในการบรรยายครั้ง นี้ ยังมีสิ่งที่ควรจะกล่าวถึง เสียด้วยกัน สิ่งที่กล่าวนี้ก็คือ ความเข้าใจผิดที่มีอยู่ทั้งแก่ชาวต่างประเทศและชาวไทยเรา เป็นมูลเหตุ อันสำคัญในเบื้องต้น ที่ทำให้เข้าใจศาสนาผิดทาง จนถึงกับไม่สนใจในพุทธศาสนา หรือสนใจก็สนใจอย่างเสียไม่ได้ หรือสนใจเพื่อจะหาประโยชน์ อย่างโลกโลก จากพุทธศาสนา เช่นเพื่อหาเกียรติยศชื่อเสียงเป็นต้น ความเข้าใจผิด อันร้ายแรงข้อที่กล่าวนั้น ก็คือ ความเข้าใจที่ว่าพุทธศาสนามีไว้สำหรับคนที่เบื่อโลกแล้ว หรือเหมาะแก่บุคคล ที่จะละจากสังคม ไปอยู่ตามป่าตามเขาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับโลก หรือถ้าจะกล่าวอย่างตรงๆก็กล่าวว่าเป็นคน ที่ไม่บริโภคผลอะไรอย่างโลกโลกอีกสืบไป ความเข้าใจเช่นนี้ มีผลทำให้เกิดเป็นความกลัวขึ้นสองอย่าง คือกลัวว่า จะต้องสลัดสิ่งสวยงามอร่อยอร่อยสนุกสนานในโลกไปโดยสิ้นเชิงนี้อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง ก็คือกลัวความยากลำบาก เนื่องจากการที่จะต้องอยู่ในป่าอย่างฤาษีมุนีนั่นเอง ส่วนคนที่กล้าและไม่กลัวนั่น ก็กลับมีความยึดถือบางอย่างมากขึ้นไปอีก คือยึดถือป่าหรือการอยู่อย่างผู้อยู่ป่าว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่สุด สำหรับผู้จะศึกษาหรือปฏิบัติธรรม จะมีความสำเร็จ ก็ต่อเมื่อออกไปทำกันในป่าเท่านั้น ความกลัวที่กล่าวแล้วก็ดีความสำคัญผิดข้อนี้ก็ดี ล้วนแต่เป็นอุปสรรคขัดขวางต่อความเข้าใจอันถูกต้อง และเกี่ยวกับหลักพุทธศาสนาทั้งนั้น ความจริงมีอยู่ว่า ไม่ว่าคนไทยหรือชาวต่างประเทศโดยปกติย่อมติดอยู่ในรสของกามคุณในบ้านเรือน หรือการเป็นอยู่อย่างโลกโลก พอได้ยินว่าจะต้องสละสิ่งเหล่านี้ไป ก็รู้สึกมีอาการเหมือนกับจะพลัดตกลงไปในเหวที่มืดและลึก เขามีทั้งความเสียดายและความกลัว เป็นแน่นอยู่ในใจ จึงไม่สามารถที่จะจับฉวยเอาความหมายอันลึกซึ้งของพระพุทธศาสนาได้ มีความต่อต้านอยู่ในจิตใจ หรือมีความรู้สึกหลีกเลี่ยง ลำเอียงอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เป็นปกติ จนถือเอาความหมายของพุทธศาสนา อย่างผิดๆไปจนได้นั่นเอง บางคนก็เป็นครูบาอาจารย์สอนพุทธศาสนา หรือถึงกับเป็นศาสตราจารย์สอนพุทธศาสนาประจำสถาบันใหญ่ๆเมื่อตนมีความเข้าใจผิดอย่างนั้น ก็พาผู้อื่นผิดตามกันไปเป็นแถวอย่างมากมาย ทำให้พุทธศาสนาถูกตู่ และไม่เป็นโชคดีแก่บุคคลเหล่านั้น ในข้อที่เข้าถึงตัวแท้ของพุทธศาสนาไม่ได้ จึงมีแต่เพียงการสอนและการเรียน เพื่อประโยชน์แก่อาชีพหรือเพื่อผลทางวัตถุไป เมื่อเป็นอย่างนี้จะสอนหรือจะเรียนกันสักเท่าไรเท่าไร ก็ไม่มีทางที่จะเข้าถึงตัวแท้ของพุทธศาสนาได้ พุทธศาสนา จึงไม่มีประโยชน์แก่บุคคลผู้ครองเรือนได้เป็นตามความหมายหรือตามที่พุทธศาสนาแท้จริงจะมีให้ ถึงแม้ในหมู่พุทธบริษัท ชาวไทยเรานี่เองก็ยังเป็นกันอย่างนี้ บางคนเป็นมากเกินไปจนถึงกับเหมาหรือเดาเอาเองว่า บุคคลใดหรือสำนักไหน มีการสอนพุทธศาสนาอย่างถูกต้องแล้ว ที่นั่น จะมีการชักชวนให้ทิ้งเหย้าเรือนบุตรภรรยาสามีเป็นต้น ออกไปอยู่ป่าโดยท่าเดียว นอกจากเขาเองไม่อยากจะเกี่ยวข้องกับสำนักชนิดนี้แล้ว ยังเกีดกันลูกหลาน ไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เพราะเกรงว่าจะถูกชักจูง หรือเกลี้ยกล่อมให้ไปหลงไหลอยู่ในป่านั่นเอง ที่ว่าบางคนเป็นเอามากเกินไปนั่น หมายถึงการที่เขาผู้นั้นก็ยังไม่เคยไปที่สำนักที่กล่าวนั้นสักที และที่สำนักนั้นก็ยังไม่เคยชักจูงเกลี้ยกล่อมใคร ในเรื่องการออกอยู่ป่าแม้แต่คนเดียว เขาอยู่ถึงเมืองไกลแต่พูดเช่นนั้นได้ ก็เพราะเดา เอาตามความเข้าใจของเขา หรือตามที่บรรพบุรุษของเขาส่วนมากก็เข้าใจอย่างนั้น พูดกันอยู่อย่างนั้นจนติดปากแล้วมาเข้าหูเขา แล้วก็พูดสืบต่อกันมาไม่มีที่สิ้นสุด ยังมีบางคนพูดว่า จงดูเถิดลูกหลานของฉันล้วนแต่น่ารักน่าเอ็นดูไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง และคนบ้าเหล่านั้น จะมาชักชวนให้ฉันทิ้งเด็กๆเหล่านี้ไปบวชได้อย่างไรกัน แม้ในเรื่องหลังนี้ก็มีลักษณะอย่างเดียวกันกับเรื่อง หลังนี้ก็มีลักษณะอย่างเดียวกันกับเรื่องก่อน คือเขายังไม่เคยรับคำชักชวน ยังไม่เคยได้รับคำชักชวนให้ทิ้งลูกหลานไปบวชเลย เขายังไม่เคยพบปะกับผู้ที่เขาพูดว่าจะชักชวนเขาให้ออกบวช เขาไม่เคยได้ฟังด้วยหูของเขาเอง หรืออ่านข้อเขียนใดๆของบุคคลนั้นที่เขียนว่าอย่างนั้น เพียงแต่เขานึกกลัวเอาเองมากเกินไป และเชื่อเอาเองว่า มันต้องเป็นอย่างนั้น แล้วเขาก็ด่าประเพณี ไว้ล่วงหน้าด้วยการพูดว่าอย่างนั้นไปเสียเลย เรื่องที่นำมาเล่านี้เป็นเรื่องจริง และนำมากล่าวไว้ในที่นี้เพื่อเป็นเครื่องเปรียบเทียบให้เห็นว่า แม้ในประเทศไทยเราซึ่งได้รับยกย่องว่าเป็นประเทศพุทธบริษัทชั้นนำก็ยังมีความเข้าใจผิดกันอยู่มากถึงเพียงนี้ พุทธศาสนาถูกตู่ หรือผู้เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาถูกตู่อย่างเปล่าๆปี้ๆไม่มีความจริง ก็เพราะความกลัวของคนชนิดนี้ การที่พุทธศาสนาไม่เข้าถึงและไม่มีประโยชน์แก่บุคคลดังกล่าวแล้วนั่นได้ ก็ไม่ใช่ความผิดของพุทธศาสนา แต่เป็นเพราะสัตว์โลกประเภทนั้น ติดอยู่ในบ่วงของกามคุณ หรือของความรู้สึกอย่างโลภมากเกินไปอย่างไม่ลืมหูลืมตา พอได้ยินเรื่องการเสียสละ หรือเสียสละโลก ก็มีอาการชนิดที่เรียกว่า ฟังไม่ได้ศัพท์จับไปกระเดียด แล้วก็มีอาการตื่นตูม บางทีเรียกกันว่า เจ็บตื่นไฟ อันนี้เองที่ทำให้เขาเหล่านั้นกลายเป็นชาวต่างประเทศต่อพุทธศาสนายิ่งขึ้น และอยู่ในลักษณะที่น่าสมเพช อย่างที่เรียกกันว่า กล้ายเกลือกินด่าง หรืออะไรอะไรทำนองนั้น เพราะว่าเขาถือพุทธศาสนา มาหลายชั่วบรรพบุรุษแล้ว เขาอ่านหนังสือทางพุทธศาสนา ไม่รู้ว่ากี่หอบกี่ตู้แล้ว และบางคนก็เป็นครูบาอาจารย์ ที่กำลังสอนพุทธศาสนาอยู่ทุกวันทุกวันด้วย ทีนี้สำหรับบุคคลที่มีความกลัวต่อความยากลำบากเกี่ยวกับการอยู่ในป่าหรือการอยู่ง่ายๆตามแบบของนักบวชนั้น ก็มีอาการคล้ายๆกัน คือมีอาการชนิดที่เรียกได้ว่าเหมือนกาตาแววเห็นธนู คือพอสักว่าเหลือบเห็นก็กลัวเท่านั้น กลับเป็นความกลัวอย่างตื่นตูม ก็เดาเอาเองอีกเหมือนกัน และเป็นการตู่พุทธศาสนาอย่างเดียวกัน ในข้อที่ว่าอะไรอะไรก็ต้องออกไปอยู่ป่า ซึ่งพุทธศาสนาไม่ได้มีหลักตายตัวเช่นนั้น การที่มีคำกล่าวถึงภิกษุอยู่ในป่า การสรรเสริญประโยชน์ของป่า หรือแนะนำให้ไปทำกรรมฐานตามป่านั่น มิได้หมายความว่าจะต้องไปทนทรมานอยู่ในป่าอย่างเดียว มีความหมายแต่เพียงว่าป่าเป็นโอกาสว่างจากการรบกวน ย่อมอำนวยความสะดวกและส่งเสริมการกระทำทางจิตใจ ถ้าใครสามารถหาสถานที่อื่นซึ่งมิใช่ป่า แต่อำนวยประโยชน์ประโยชน์อย่างเดียวกันให้ได้แล้วก็ใช้ได้ แม้ภิกษุในพุทธศาสนานั้นเล่า ก็เป็นนักบวชประเภทสัญญาสี ไม่ใช่ประเภทวรรณประหลัด กล่าวคือเป็นนักบวช ประเภทที่ท่องเที่ยวไปมาและเกี่ยวข้องกันอยู่กับหมู่ชนชาวโลก ไม่ใช่อยู่ป่าชนิดที่ไม่พบใครเลยจนตลอดชีวิต หรือแม้แต่ระยะยาวเกินไป เพราะว่า มีหน้าที่ที่จะต้องช่วยเหลือชาวโลกในลักษณะที่ควรช่วยทุกวิธี แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือช่วยให้ชาวโลกอยู่ในโลกได้โดยไม่ต้องเป็นทุกข์ หรือถ้าจะพูดโดยสำนวนอุปมาก็กล่าวได้ว่า ให้ชาวโลกรู้จักกินปลาโดยไม่ถูกก้าง คือจะกินปลาชนิดไหนหรืออย่างไร ก็ล้วนแต่จะ ไม่ให้ได้รับอันตรายเพราะก้าง โลกนี้ เปรียบเหมือนปลาที่มีก้างที่มีอันตรายมากน้อยนานาชนิดรวมกัน พุทธศาสนามีประโยชน์แก่โลกโดยตรง ก็ตรงที่ช่วยให้ชาวโลกอยู่ในโลกได้ โดยไม่ถูกก้างปลาชนิดใดชนิดหนึ่ง ดังกล่าวแล้ว ภิกษุสงฆ์ทั้งหมดมีพระพุทธเจ้าเป็นองค์พระประมุข เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่กับโลกตลอดเวลาเพื่อช่วยเหลือโลก หรือศึกษาโลกพร้อมกันไปในตัว จนกระทั่งรู้แจ้งโลก ซึ่งเรียกกันว่าโลกวิทู จนสามารถขจัดความทุกข์ในโลกออกไปได้ และต้องการให้ทุกคนในโลกเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ให้หนีโลกหรือพ่ายแพ้แก่โลก แต่ให้มีชีวิตอยู่ในโลกอย่างมีชัยชนะอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นการที่ใครๆจะมากล่าวว่า ถ้าจะมาศึกษาหรือเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาแล้ว จะต้องทิ้งบ้านเรือนหนีเปิดหนีเข้าป่าไปดังนี้นั้น เป็นการกล่าวตู่พุทธศาสนาด้วยคำเท็จอย่างยิ่ง และเป็นสิ่งที่น่าขบขันพร้อมกันไปในตัว รวมความว่า พุทธศาสนาไม่ได้มีหลักว่าผู้ปฏิบัติจะต้องไปทรมานตนอยู่ในป่า ถ้าที่ใด มีการพิจารณาโลกได้ที่นั่นก็มีการศึกษาและปฏิบัติพุทธศาสนาได้ และว่าพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้คนกลัวหรือหลบหลีกสิ่งต่างๆในโลก พร้อมกับที่ไม่ได้สอนให้มัวเมาในสิ่งเหล่านั้น แต่สอนให้รู้จักวิธีที่จะทำตัวให้มีอำนาจอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้น ฉะนั้น เป็นอันกล่าวได้ว่า จะเป็นใครก็ตาม จะอยู่ที่ส่วนไหนของโลกก็ตาม จะมีชีวิตอยู่ในระบบไหน หรือในสถานะสูงต่ำอย่างไรก็ตาม ล้วนแต่มีความเหมาะสม ที่จะรับเอาพุทธศาสนาไป ในฐานะเป็นวิชาที่จะได้ใช้ สำหรับอยู่ในโลกโดยไม่ถูกก้างของโลกดังที่กล่าวแล้ว แต่บัดนี้เป็นที่น่าเสียใจเป็นที่น่าเสียดาย ที่ว่าผู้สนใจในพุทธศาสนาทั้งหลายไม่ได้มองกันในแง่นี้ หรือไม่ได้พยายามมองกันในแง่นี้ กลับไปมอง พุทธศาสนากันในฐานะที่เป็นศาสตร์ หรือเป็นปรัชญา หรือเป็นวิชาความรู้อย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาวิชาความรู้ที่มีอยู่ในโลกแล้วก็ศึกษาเพียงเพื่อจะเปรียบเทียบกันเท่านั้น ก็เกิดมีความนิยมในความรู้แปลกๆใหม่ๆและกว้างๆของชนพวกอื่นเหล่าอื่นแล้วก็พอใจ และที่เป็นไปโดยมากนั้นก็เพื่อจะนำไปใช้สนับสนุนความคิดเห็นของตนเอง ดังที่นักปรัชญาชาวยุโรปแห่งคริสตศตวรรษที่ยี่สิบชอบกระทำกันอยู่ ตัวอย่างเช่นถ้ามีหลักอะไรอะไรในลัทธิศาสนาใด สนับสนุนความคิดเห็นของตัว ก็พยายามที่จะใช้หลักอันนั้นเป็นประโยชน์แก่ตัวไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ไม่โดยเปิดเผยก็โดยเร้นลับ ไม่โดยสิ้นเชิงก็โดยเอกเทศ ยังดีอยู่ก็แต่ที่ว่าคนเหล่านั้นยังไม่ได้เข้าถึงความหมายอันแท้จริง หรือพุทธศาสนาตัวแท้อย่างสิ้นเชิง มิฉะนั้นแล้ว พุทธศาสนาก็จะมีอาการที่เรียกได้ว่าภูเขาปล้นเอาไปซึ่งซึ่งหน้าโดยไม่มีอะไรเหลือเป็นแน่นอน ดีอยู่ก็แต่ที่ว่าหลักธรรมะเรื่องอนัตตาหรือเรื่องสุญญตานั้น ลึกเกินไป กว่า พวกที่ไม่กล้าสละโลกเหล่านี้จะเข้าใจและจับฉวยเอาไปได้ทั้งหมด พุทธศาสนาจึงยังคงมีความเป็นพุทธศาสนาอยู่ตามเดิม ตกเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำการเผยแพร่และสั่งสอนกันสืบไป รวมทั้งการแก้ไขส่วนที่เขานำไปสอนกันอย่างผิดผิดเพราะการเดาเอาเองด้วยสติปัญญาอันตื้นของเขา เกินกว่าที่เขาจะหยั่งถึงความลึกยิ่งกว่ามหาสมุทรของหลักธรรมะประเภทนี้ได้ ทั้งๆที่โดยที่แท้แล้วก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินั่นเอง หากแต่ว่าเป็นธรรมชาติฝ่ายนามธรรมคือทางจิตคือทางวิญญาณเท่านั้น มันจึงเป็นของแปลกหรือของใหม่ ราวกับว่าเป็นของต่างประเทศอยู่ร่ำไป ขอให้เราทั้งหลายมองเห็นข้อเท็จจริงอันนี้กันเสียก่อน จึงจะสามารถขจัด อุปสรรคต่างๆที่ขัดขวางอยู่ในปัจจุบันนี้ ต่อการที่ชาวโลกทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ จะเข้าถึงตัวแท้ของพุทธศาสนาได้ เท่าที่กล่าวมานี้ นับว่าเป็นการสมควรแล้ว ที่เราจะทำความเข้าใจกันว่า พุทธศาสนาตัวแท้นั้นเป็นอย่างไร และมีทางลัดตรงที่จะเข้าถึงได้โดยวิธีใดกันต่อไปโดยละเอียด